น้องมุกนะคะเราเลือกคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณคือนักล่าฝันทศวรรษใหม่ของเราค่ะ
ตอนประกาศผลก็ตอนที่เรียกขึ้นไปใช่ไหมคะก็คือหนูไม่รู้ว่าใครจะได้อะค่ะแต่หนูถามว่าหนูคาดหวังไหมหนูก็คาดหวังอยากเป็น12คนสุดท้ายแล้วก็พอประกาศมาก็ร้องไห้เลยค่ะ ดีใจ สำหรับมุกนะคะกิจกรรมวันเวิร์กช็อปก็สนุกมากๆเลยค่ะแบบบางกิจกรรมเราไม่เคยทำนะคะอย่างคลาส acting นะคะ ก็คือครูเขาให้ทำท่าน่าเกลียดอะค่ะซึ่งหนูไม่เคยทำ แล้วก็ทำไม่เป็นคือก็พยายามทำน่าเกลียดอะนะคะแต่ประมาณว่าเขาก็ไม่ให้หนูเข้ามาสักทีอะเขามองว่ามันไม่น่าเกลียดหรือว่ามันไม่น่าเกลียดหนูก็ไม่รู้ส่วนคลาส dance นะคะก็สนุกมากเพราะว่าคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสที่เรียกว่าถนัดไหมหนูก็เป็นคนชอบเต้นนะคะแล้วก็ ถือว่าถนัดหนูคิดว่าหนูทำออกมาได้เต็มที่ค่ะ ส่วนคลาส voice นะคะก็สนุกเหมือนกันเพราะว่าได้ทำโชว์นะคะได้ฝึกการทำโชว์ ได้ฝึกว่าการรับโจทย์เพลงมาตอนนั้นเลยเนี่ยเราจะต้องทำยังไง คือมันต้องทำทันทีอะค่ะ ค่ะสำหรับวันออดิชั่นก็ตื่นเต้นมากมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนั้น ไม่ค่อยสบายอะค่ะตอนที่นั่งรอหนูแบบ โอ๊ยตัวเองจะทำมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอขึ้นไปเวทีหนูก็อ่ะโอเคไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ทำให้เต็มที่ถ้าเขาชอบเราเขาก็จะชอบที่เราเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะความสามารถพิเศษที่โชว์นะคะก็จะเป็นลีลาค่ะเป็นจังหวะใจแต่ก็เต้นแบบตื่นเต้นพอขึ้นไปยืนตรงนั้นมันตื่นเต้นนะคะ หนูคิดว่าหนูผ่านเวทีมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าพอหนูไปยืนอยู่ตรงนั้นมันไม่เหมือนกันมันสั่นไปหมดเลย สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้มุกนะคะแล้วก็ช่วยโหวตให้มุกเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม True AF11 ได้ค่ะ